ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็พบกับช่องออมมี่ Channel ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสาร Free Fire นะคะ อันกิจกรรมแรกก็คือกิจกรรมวีรบุตรนัดสุดท้ายเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ วันนี้วันนี้ สดๆร้อนๆเลย อืมอันนี้จะเป็นกิจกรรมสำหรับสายเติมทุกคน อืมสายฟรีก็สามารถเล่นได้ <laughs> ของมันก็มีดังนี้อ่ะเนี่ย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  ชุดเสื้ออะไรต่างๆ ท่าทางกล่องสุ่มกระเป๋า แอร์บอร์ดร่มชูชีพ แล้วก็กล่องสุ่ม skin ปืนอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ไปดูกิจกรรมที่สองกันเลย กิจกรรมที่สองของสำหรับสายเติมก็คือ เอ๊ะกดผิดขอโทษนะคะ บีซ่าท้าลมร้อนนั้นเราไปดูกันเลย นี่นะคะ มันก็จะเป็นกล่องกล่องสุ่มละยี่สิบห้าเพชรนะคะ ก็ถือว่า อืม ก็ใช้ได้อยู่ นี่เราก็สามารถนำโทเค็นมาแลกกันได้นะคะ อันนี้เป็น ชุด original ผู้หญิงผู้ชาย ก็ซิกแพค สีผมแล้วก็คู่หูอะไรต่างๆนะคะคุณ นี่ก็เป็นกิจกรรมสำหรับ สี่วีสี่ rank ใครที่เล่นแบบ rank ถึงโกสามก็จะได้รับ skin ปืนตัวนี้ ก็ถือว่าสวยงามนะทุกคน อืมแล้วก็ นี่กิจกรรมหนึ่งของสายฟรีก็คือกิจกรรม ชิลกินชายหาด อืมห่วงยางก็สามารถเก็บได้ห่วงยางธรรมดาก็สามารถเก็บได้ตั้งแต่วันที่สามถึงสิบสามมิถุนา แล้วก็ห่วงยาง พวกสีชมพูก็เก็บตั้งแต่วันที่สิบสี่ถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนนะคะ เซตนี้ ก็ถือว่าสวยงามกันนะทุกคน แหมรองเท้ายิงเท่สวยมากสวยมาก สามารถมาแลกกันได้นะทุกคน เออเกือบลืมไปแล้วกิจกรรมอีกสายฟรีนะคะวันที่สิบสี่ จี เอ็ม จะแจกยกเซิร์ฟทุกคน จี เอ็ม จะแจกดังนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นภาพ ปิ้ง นี่นะคะ ก็จะแจกแจกทั้งหมดสามอย่างแล้วนะคะ
เยอะ
ก็มีบัตรเป็นชื่อคู่หูแล้วก็บัตรเพชรนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เจอกัน บ๊ายบาย